มันมีมีหยังผูกข้องข้างข้องข้างมีบ่
อันศีลบ่
เอาศีลควงข้างควงข้างน้ำย่ำขึ้นฟ้อนนี่พ่นว่าไปแล้วพ่นว่าพ่นน่ะ พ่นน่ะโอ้ยก็ไปจังซี่แท้นี่แม่แม่แม่พอเตอร์พอเตอร์นี่มานี่มานี่
ครับพ่อ
ไม่ โอ้ ขี่รถผู้ใด
ไปกับพี่เบนมารุดครับ
พี่
แม่นครับ
ขี่น้ำเขาซุมือดิ
ไปซุมื้อครับ
ออกค่าน้ำมันใส่เขาบ่ล่ะ
ไปส่งซุมื้อ ออกออกซุมื้อออกตลอดเติมยามใดก็ออก
พี่ เออแสดงว่ามันเติบด้วยดิ
ก็ นิดหน่อยครับพ่อแล้วแต่มื้อครับ
พี่ แล้วแต่มือดิตั้งมือขึ้นมันบ่มือขึ้น
ขึ้นก็นิดหน่อยครับ
พี่โอ้นิดหน่อยนี่คือสิ เออ หลักพันอยู่แล้วนิดหน่อยเนาะ
ครับประมาณนั้น
ปาดตัว มันธรรมดาเลยคันได้หลักพันนี่ <laughs> ซุมือซุมือนี่มันดีกว่าเฮ็ดงานอย่างอื่นนี่นี่ บ้านนี้ เฮ้เสียงก็ได้คักอยู่นะเสียงก็ได้
แม่นบ่ครับ
เสียงก็ดีอยู่นะเสียงพอตเตอร์นี่
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่พ่อ
คือคือบ่โหได้ไหมได้ตัว คือบ่หัดลำวะ
บ่ทันกล้าเฮ็ดครับว่าสิ ไปเรื่อยเรื่อยครับบ่บ่ฟ้าวครับ
ไปเรื่อย
ครับ
โอ้ยฝ้าวในเนาะฝ้าวน้ำเงินน้ำคำฝ้าวน้ำตัวเนาะมันอายุเท่าไรตอนนี้
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับเอ้ยปีนี้
โอ้ย
ปีหน้ายี่สิบสอง
พอแล้วพอแล้วอืมพ่อหมายถึงว่าพอดีกับอายุแล้ว
ครับ
หลายกว่านี้ไปฝึกก็ได้แล้ว คันกายไปนี่มันบ่เป็นตาหัด
ครับพ่อ
มันมันเขาเอิ้นมันสิอายุหลายเกินไป แล้วก็ มันสิมีความบ่อยากหัดขี้คร้านหัดนะ
ครับ
อันอายุส่ำนี้กำลังสปีดอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากเงินอยากได้เงินได้คำอยากรวยหยังก็ว่าไปช่วงอายุน้อยๆส่ำนี้
ครับพ่อ
ต้องต้องต้องเฮ็ดต้องมันเฮ็ดแล้ว แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดเขายี่สิบสอง
แม่นครับ
ลำมาท่านได้เป็นมันต้องฝึกลำได้แล้ว
ครับก็ว่าสิฝึกนะครับให้อ้ายอ้ายเพิ่นฟังช่วย
อ่า ฝึกตัวฝึกตัว เออเอาก่อนลำไปทอนจักก่อนเนี่ยตี้ แม่นบ่ล่ะสายลมเย็นมันขึ้นได้ไปสายลมเย็น
แม่มันคือลืมแล้วพ่อ
เนี่ยต้องเอาให้มันได้เด้อสายลมเย็นบ่มันเว้าเล่นๆหัวๆพอแล้วเด้
อ่าลอง ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
อ่ามันบ่ล่ะบ่มันเว้าเล่นเด้ต้องเอามันเป็นบาดนี้เพื่อสิได้
ลองเบิ่งครับ
ไปทางหน้าเอาลองลีลาหน่อยเดี๋ยวลีลาเป็นในลีลา
อ๋อลีลาบ่ครับ
ลีลามีบ่ โอ้มันคืออยู่เว้ย ใกล้เคียงอยู่เด้นี่ เออ เห็นบ่พระเอกเบนเราเหลียวเบิ่งอยู่เดี๋ยวมันปุยอยู่มัน เออเอาพวกควันอยู่มัน
เพราะอะไรบ่ครับ
โอ้ต้องคือเด่น
มื้อนี้ไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่ครับ
ฮะ เจ้
ผมไปถ่ายอยู่หน้าร้านมาอยู่ครับ
เออ
ถ่ายมาช็อตหนึ่งเลยว่า มันควรปรับปรุงหม้องใดแก้ไขหม้องใดให้ตั้งแต่ย่างขึ้นไปอะครับ
อืม เออมาที่นี่มาหันมันก็คือโยฟันฟันได้โยน้ำเขาได้โย
ครับ
แต่ว่ามันพระทันเด็ดมันพระทันได้คัก
ครับพ่อ
พระทันได้คักมันต้องเอาแบบ
เฮ็ดจั่ง เด็ดๆนี่แบบใดครับ
มันไม่มี คนติดตาหรอก
อ๋อ
เบิ่งแล้วโทษโทษหมอนี่มันใช่ได้นี่
คือ คือผู้ใดครับผู้ใด
นะ
ผู้ใดครับ
เอาในวงเฮานี่ก็มันก็ คือยังเขาพูดยังเขาจังบอยชี้ใช่สิ
ครับ
เขาเอามามันมันใช่แล้วมันคือมาแล้วเด้ นกพงศกรสิมันใช่แล้วเด้ใช่ไหมล่ะเขาต้องเอาแต่เป็นเป็นเป็นคู่เป็นแม่แบบเลย
ครับพ่อ
ว่าผู้เขาเก่งเขาใหญ่เอ๊ะจังซี่ นั่นคือคนติดตาโลดใช่ไหม
แม่นอยู่ครับ
ท่าทาง แต่ว่าไทเฮากับพ่อมีอยู่ดิพ่อพ่อมีดอกพ่อได้พ่อได้
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะครับ
ได้ล่ะ โอ้มันนี่ดีมากพอดีมานี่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 มาเบิ่ง
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือ เป็นเป็นพ่อเป็นตัวอย่างเลยพ่อสังเขป
อ่าครับ
พ่อเป็นตัวอย่างเพราะว่าหมอนี่ก็ไข้แน่อยู่ดิ หมอมันท่านนั้นดอก บอกกับเขาเลยว่า
ตั้งไหนพ่อ
บอกกับเขาเลยอยาก อยากให้เขาพัฒนาเรื่องล่ำพัฒนาเรื่องเต้นทีนะ
โอ้ครับ
เรื่องฟ้อนเรื่องอย่างลีลา ก็เลยว่าเห็นไตเติ้ลย่างมาเอาโอ้สุดยังนี่
กันพร้อมนอนพ่อ
พร้อมนอนดิโอ้ยเนาะ
พร้อมนอน
ว่าจะตื่นมาเลยพร้อมนอนแล้วเนาะ
แม่ <laughs> เพิ่นได้ถอดสูทพ่อได้ถอดสูทมาให้
เออ เออ พอแล้วต่อสุดแล้วพร้อมนอนรวดเนาะ
ครับ
เฮ็ดให้เขาเบิ่งนำแน่นี่อันนี้
เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เฮ็ดจั่งใด
เอาว่ามันมีมีหยังผูกคองค้างคองค้างมีบ่
อันศีลบ่
เอาศีลควงค้างควงค้างน้ำย่ำขึ้นฟ้อนนี่พ่นว่าไปแล้วพ่นว่า พ่นน่ะ พ่นน่ะโอ้ยก็ไปจังซี่แท้นี่แม่แม่แม่
พ่อบ่เห็นซื่อๆพ่อบ่เห็นซื่อๆ
ข้าเนี่ย ย่ำขึ้นไปเบิ่งบ่เห็นจักเที่ยรถ เออ
ศีลบ่พ่อ
มาลองลองลองดูเอาให้เขาเบิ่ง
เออ
นั่นน่ะ โอ้ยอืม นั่นน่ะ
เออ
มาบ้านนี่ เอาบ้านนี่ หาวก็ได้ดอกบ้านนี่
โอ้ยสัมบ่มีเศร้าเนาะพ่อเนาะ
นั่นน่ะเออ นี่นี่เนี่ยนี่นี่นี่ลูกลูกห่าวคนที่มามันดี คนเบิ่งนี่เขาบ่ได้เบิ่งแบบเขาเขาเบิ่งติดเบิ่งแล้วโอ้มันดิหมอนี่มันห่าวตัวนี้เขาสิว่าซั่นเด้
ครับ
หมอนี่ห่าวบ่ห่าวหมอนี่แบบคือบ่คือเขาสิว่าไปเพราะฉะนั้นเฮาขึ้นไปเทิงเวทีนั่นต้องให้มันคือ
ครับ
นั่นว่าล่ะให้มันคือไอ้คนว่าเฮามีความ สนใจเขามีความเฮ็ดอยากให้เขาเบิ่ง
ครับพ่อ
ว่ามันขึ้นไปแล้วคัน บ่มีเงินแน่เนี่ยลำมากอยมันบ่แม่นเด้มันต้องเอาให้คนเป็นหลักบัดหัวหน้าไปยืนเบิ่งเนี่ยโอ้ยบาดเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะว่าล่ะ เอาให้มันคือหัวหน้าไปยืนเบิ่งเพราะว่าเอาให้คนเขาเบิ่งนั่น
ครับ
อ่อนซ้อนคือยังเฮาไปยืนเบิ่งนี่มันเริ่ม ม่วนแล้วเด้ว่าล่ะบ่ต้องไปบ่ต้องให้หัวหน้ายืนเบิ่งสนใจท่านผู้ชมเลยว่าล่ะผู้เพิ่นสิเอาเงินให้ผู้เพิ่นสิมักผู้เฮาผู้เพิ่นสิจ้างเห็นบ่ มันยังแม่นเพราะฉะนั้น จากนี้ไป
ครับ
เริ่มเลย เออหน้าตาก็รอมัน โอ้มันว่าพอพอได้อยู่สองคนนี่พอได้อยู่เด้นี่บ่ล่ะ
พอได้บ่ครับ
เออพอได้อยู่
ไข่เนี่ยก็ไตเติ้ลอยู่พ่อ
ฮะ
ว้าย
ว้าย
หน้าตาไข่เนี่ยก็ไตเติ้ล
ว้าย ไตเติ้ลก็ฟอตเตอร์เขาซื้อเขาชัดสมัยกว่าฟอตเตอร์มันนี่
โอ้ยเนาะ
เออ
มันเก่าแล้วเนาะไตเติ้ล
ไตเติ้ล มันเป็นหนังตัวอย่าง
หนังตัวอย่าง
เอออันนี้ฟอตเตอร์นี่ของของแท้แต่ว่าว่าท่านได้แท้แท้ๆนี่อืมงั้นนักน้อยก็แท้
ของแท้ ของแท้อยู่นี่
บ่ทันได้ฉาย
เออ
หนังบ่ทันได้ฉาย
เอาฝากไว้ด้วยบักลาเด้อ
ครับพ่อ
เออ ตี ต่อไปเฮาห่วยให้มันได้ใช้งานรถแหม
เอ้าพ่อ
หึ
มื้อนี้เฮา
ทางไหน
เฮากับระเบียบพ้อกันตัวมื้อนี้
เออว้ายพ้อกันแล้ว
คิดยากเรื่องศิลป์อยู่เด้เพราะว่าเขาเป๊ะเด้
โอ้ เขา บ่ธรรมดาเด้เขานั่นมีแต่บักเป๊ะๆเด้
แม่นครับ
เออหมู่เฮาก็ต้องเป๊ะเด้มื้อนี้
ครับ
บ่เคยเป๊ะก็ต้องเป๊ะ
บ่เคยเป๊ะก็ต้องเป๊ะ
เออเพราะว่ามันสู้กับเขาเนี่ยมันไป คนเบิ่งเปรียบเทียบเด้อยู่คนละฝั่งจังซี่เนี่ยแม่นบ่ล่ะ
อ่าครับ
คนเบิ่งเปรียบเทียบว่าโอ้ยจะให้สิหลายหลายแม่นบ่ล่ะให้ของสิหลายหลายเฮาก็เฮ็ดเอาตึมตึมต้องเฮาดองดองหน่อยน่ะแม่นบ่ล่ะตอนนั้นละ
ครับ
มันก็ดีแล้ว โอเซเด้อฝากไว้ทั้งสองคนเลยอ่าต่อไปนี่
โอเคครับพ่อ ฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวนะด้วยครับ
เอ่อต้องเห็นไตเติ้ลต้องเห็นพอตเตอร์แม่นบ่ล่ะในหน้าเวทีอืม เอาบาดนี้เมียตัวพอเขาสิท่าโดน
แม่นครับพี่เบนถาครับ
อ่า เดี๋ยวสิเบิ่งศิลปินรุ่นใหญ่มือรุ่นมันนี่รุ่นน้อย รุ่นรุ่นน้อย รุ่นใหญ่ที่เอิ้นพวกเบนมารถ อืมซุ่มนั่นมาคุยกับจักหน่อยกับพี่น้องน้อย
อ๋อ พ่อพญาใหญ่
เออพอพญาใหญ่มาล่ะ ไปบาดนี้
ครับพ่อ
อืม
ขอตัวกันด้วยครับ
อ่ะขอตัว
อ่าพ่อสวัสดีครับ
อย่าลืม
ครับพ่อ
ดีขึ้นดีขึ้นอืม